งานน่าสนใจที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างครับ จังหวัดเชียงใหม่จัดงานสตรีสากล สตรีเชื้อสายจีน สี่ จังหวัดภาคเหนือ ส่งเสริมบทบาทสตรี และส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอชัยปราการครับ ที่ลานกิจกรรม สามแยกบ้านสินชัย ตำบลหนองบัว อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ นายปฏิกรเอี่ยมสะอาด ในอำเภอชัยปราการ เปิดงานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสถานกงสุลใหญ่จีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ ชมรมสตรี สามสิบแปด ชาวไทยภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน และตาก รวม ห้าสิบสอง หมู่บ้าน ร่วมกันจัดงานวันสตรีสากลขึ้น เพื่อส่งเสริมและเชิดชูเกียรติของสตรี สนับสนุนให้สตรีกล้าแสดงออก และเป็นการส่งเสริมความสามัคคีของสตรีไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ภาคเหนือ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอชัยปราการอีกด้วยครับ
ภายในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของสตรีแต่ละจังหวัด กิจกรรมรักสุขภาพ การจำหน่ายสินค้าท้องถิ่น การอนุรักษ์ภูมิปัญญากลุ่มชาติพันธุ์ เช่นการแต่งกาย ภาษาพูด ภาษาเขียน อาหาร และวิถีชีวิตค่ะ
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ
วันนี้นะครับพาไปดับร้อนกันบ้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวลำปางนะครับเขาบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอุณหภูมิเนี่ยร้อนถึง สี่สิบ องศานะครับชาวจังหวัดลำปางก็พากันออกมาเล่นน้ำที่แม่น้ำวังกันอย่างคึกคักทีเดียวนะครับ ไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะครับจากสภาพอากาศที่ร้อนกว่า สี่สิบ องศานะครับทำให้ พี่น้องประชาชนออกมาเล่นน้ำในแม่น้ำวังแม่น้ำสายหลักของจังหวัดลำปางเพื่อคลายความร้อนหลายแห่งนะครับอย่างภาพที่เห็นนี่อยู่ที่ชุมชนบ้านลำปางกลางตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางนะครับซึ่งที่เห็นที่มีโต๊ะอยู่นี่ทางชุมชนเขาเป็นคนจัดกันเองนะครับเอาโต๊ะมาวางกลางแม่น้ำเพื่อให้ประชาชนเอาอาหารเครื่องดื่มมานั่งรับประทานคลายร้อนนะครับบริเวณกลางแม่น้ำวังซึ่งก็มีประชาชนทั้งในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็นักท่องเที่ยวรวมถึงเด็กๆเนี่ยมานั่งเล่นกันเพราะว่าช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงปิดเทอมนะครับมารับประทานอาหารกินดื่มกันอย่างสนุกสนานทีเดียวนะครับแล้วก็จุดนี้นอกจากมีนำมาเองแล้วบางคนก็มาซื้อที่จุดนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นส้มตำอาหารต่างๆนี่ต้องบอกว่ามากันไม่ขาดนะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แล้วนะฮะแล้วก็น่าสนใจจริงๆเพราะว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
น้ำเย็นๆ
หลายพื้นที่นะคึกคักเช่นเดียวกันแก่งกืดแม่แตง
แหม ใช่แล้วนะครับ
แม่สวยเชียงรายโอ้โหคึกคักสุดๆนะ
อืม แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับออกมาเที่ยวข้างนอกแบบนี้อาจจะต้อง ช่วงนี้อาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยสักนิดนึง
ใช
นะเพราะว่าคุณภาพอากาศอาจจะน่ากังวลแต่ว่าต้องคลายร้อนกันหน่อยแหละเพราะว่าอยู่ในบ้านตลอดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
่ ใช่แล้วไปเล่นแบบนี้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องระวังน้องๆนะใกล้น้ำอืม
ใช่ อืม
ค่ะ
พาไปดูอีกเรื่องเรื่องของการพัฒนาสื่อนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดเสวนาสัญจรเกี่ยวกับการส่งเสริมการรู้เท่าทันและเฝ้าระวังสื่อรวมถึงภัยจากปัญญาประดิษฐ์ในสังคมปัจจุบันครับ นางสวงมนสิทธิสมานประธานอนุกรรมการเกี่ยวกับการเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาในคณะกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เปิดเผยว่ากองทุนได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความรู้เท่าทันสื่อโดยเฉพาะสื่อที่มาจากปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ จึงได้จัดโครงการเสวนาสัญจรเกี่ยวกับการส่งเสริมการรู้เท่าทันและเฝ้าระวังสื่อ ห้า ภูมิภาคระยะที่สองภายใต้แนวคิดรู้จักรู้ใช้รู้ทันรู้รอบสื่อ เอ ไอ เพื่อขับเคลื่อนสังคมให้ประชาชนสามารถใช้สื่อได้อย่างปลอดภัยสร้างสรรค์และมีความรับผิดชอบต่อสังคมพร้อมทั้งพัฒนากลไกการเฝ้าระวังสื่อและปรับใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนำไปสู่การสร้างสังคมที่มีภูมิคุ้มกันทางสื่อและสามารถใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงครับ
กองทุนพัฒนาสื่อได้จัดกิจกรรมเสวนาสัญจรครอบคลุม ห้า ภูมิภาค และครั้งสุดท้ายที่จังหวัดเชียงราย โดยจะนำข้อมูลจากงานเสวนาสัญจรทั้งหมด มาจัดงานสรุปผลการรู้เท่าทันสื่อ และเฝ้าระวังสื่อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ โดยจะมีการจัดนิทรรศการทำเป็นวารสารสะท้อนข้อมูลในแต่ละพื้นที่ ว่ามีปัญหามากน้อยแค่ไหน พร้อมทั้งเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยนะคะสำหรับการลงพื้นที่ได้รับความสนใจจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างมาก โดยได้มีการสะท้อนปัญหาในแต่ละภูมิภาค โดยเฉพาะเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ที่มิจฉาชีพนำมาหลอกลวงประชาชน อ่ะ เอ ไอนั่นเองนะคะ
ครับ นะ ตอนนี้
ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพครูและผู้ดูแลเด็กนะคะ ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งที่ห้า ที่โรงแรมอิมพีเรียลแม่ฮ่องสอน รีสอร์ท อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพครูและผู้ดูแลเด็ก ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งที่ห้า เรื่องการถอดบทเรียนและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายเด็กปฐมวัย ครูและผู้ดูแลเด็กร่วมกิจกรรม
ทั้งนี้เพื่อสะท้อนข้อคิดการถอดบทเรียนการดำเนินงานตามโครงการที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า และวางแผนการดำเนินงานต่อไปโดยมุ่งหวังให้เด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีพัฒนาการที่สมบูรณ์เหมาะสมตามวัยสอดคล้องกับมาตรฐานของสถาบันขออภัยครับสอดคล้องกับมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาตินะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นด้วยนะครับทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ครับจัดกิจกรรมสสคแพร่รวมพลังสร้างขวัญกำลังใจดับไฟป่าลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยผากลองตำบลต้าผาหมอกนะครับอำเภอลองจังหวัดแพร่นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดกิจกรรมสสคแพร่รวมพลังสร้างขวัญกำลังใจดับไฟป่าลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เป็นวาระแห่งชาติมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับโดยบูรณาการการแก้ไขปัญหาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาคราชการและภาคเอกชนแต่ยังพบปริมาณฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานหลายพื้นที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนโดยทั่วไปครับ
กิจกรรมดังกล่าวมีพิธีทางศาสนาสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการดับไฟเฝ้าระวังไฟป่าและรับมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่เจ้าหน้าที่ประกอบด้วยน้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพิซซ่าไก่ทอดน้ำอัดลมมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น บาทค่ะแล้วก็มีการจัดนิทรรศการการป้องกันรักษาป่าและปลูกต้นไม้และปล่อยคาราวานป้องกันและดับไฟป่าด้วยค่ะ
ครับ